กลับมาพบกันอีกแล้ว สวัสดีครับอยู่ผมยูนีฟครับแล้วเกมที่ทุกคนกำลังรับชมอยู่นั่นคือ She Want Me Dead ครับ ดูเลขตายสิครับแหมล่อไปเกือบ100แล้ว65รอบ เราไปต่อกันเลยดีกว่าครับ แหมด่าน5ด่าน5ด่าน5อ๋อกลับมาแล้ว สวัสดี อ๋อเริ่มมาก็แบบ น่ะ โอ้ easy อ่ะพูดเลย easy นี่กระโดดข้ามโคตรเท่ โอ้โหมีลิฟต์ให้ด้วย แหมบริการอย่างดีนะ แมว เขาบริการอย่างดี โอ้โหโอ้โอ้เย็ดเค งงเลยเจอ ปั่นมาสักขนาดนี้ เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นดีใจเย็น เพิ่งมันเล่นแบบเปิดตอนแรกๆเอง รีบไปไหนวะอันน่ะ ไปแล้วไปแล้ว เอา พี่ครับบัคครับ บัคครับ ฮัลโหลเดินไม่ได้ ได้เสียงคีย์บอร์ดไหมครับ แหม เจอบั๊กนะครับโอเค เราก็รีเรียบร้อยแล้วนะครับแหมเมื่อกี้เจอบั๊กเฉยเลย กูกระโดดยังไงของกู โอ้โห เจ็ดเค ไปละ อ่ะ นี่แค่ตอนแรกกันเนี่ย ฮัลโหลใจเย็นๆดิ โอ้ย ไปแล้วอ๋อ จะบั๊กไหมเนี่ยไม่บั๊กแล้วโอเค แหมเมื่อกี้บั๊กเฉยเลย อยู่ดีก็ขยับไม่ได้ เอาแล้วครับแหมสเต็ป ไป อันน่ะ โอ้ ผ่านได้สักที โอ้มาเป็นบอลลูนเลยครับ แหม บริการให้อย่างดีครับแมวที่นี่ นี่ให้อย่างดี ไปแล้ว บอลลูนบอลลูน มีลูกโป่งอยู่ลูกหนึ่ง ไป ไป ใจเย็น แหวงกลับมาสวย ลงลงลงโอ้ ไม่เอ้า ฆ่าตัวตายเฉยเลย มาครับเอาใหม่ครับ โอเคโอเค คงจับ โอ้ เอาใหม่ครับเอาใหม่ โอ้โหบันเทิงจริงๆ ไม่รู้ ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว มาแล้ว สว่างตัวนี้สว่างเชีย เอาใหม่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  น่ะ กระโดด วิ่ง วิ่งไม่ทันอีก จะรีบลงมาไหนเนี่ย โอ้ยแม่งไม่วิ่งมา เอาละครับ ไปแล้ว เดือดเลยเดือดเลยกูเดือดเลย ไปเปิดเปิด ไป easy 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 อ๋อเชี่ยวชาญ ไปครับ อ้าวบอลลูนไปสักทีดิ แม่ ปั่นกลับมากระโดดวิ่งไป รอขวาน ติดอีกแล้วติดอะไรวะ <laughs> โอ้ my god ติดรัวๆ เอา ลืมดูข้างหลัง อาย เอาครับ เราต้องใช้สมาธิครับนี่ครับวิ่งไปครับ ถอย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 กระโดดน่ะไม่ติด ไป ลง น่ะลงวิ่งกลับมาโอเค สุดยอดผ่านแล้ว ตรงนี้ต้อง ดูจังหวะดีๆครับหนามครับ เราต้องอย่าโดนนะครับเราต้องเล่นกระหนามข้างล่างครับ ไปครับ เนาะ ผ่านไปแล้วหนึ่งรอบ โบะขึ้น โบะกระโดด อันน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอเค ไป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  เอา โอ้ย my god ไปไปเอาไหม ต้องใจเย็นครับตรงนี้ต้อง จังหวะดีๆครับ สเต็ปต้องมา ไม่โดนหัวครับ ไปโอเค ยืนมองทำไมวะ ไปไปไป ไป ไปไปไป อันน่ะโอ้เสียวจริงๆ ไปกระโดดโอเค โอ้ เย็ดแค่ อะไรมันจะยากขนาดนี้วะ ไปไปไป ไปไป ระวังขึ้นมา เอาละครับ ไปครับไป ไป ไปไม่ไป เบรก เริ่มใหม่แล้ว <laughs> จะผ่านไม่ได้ด่านเนี่ย ไปครับแหม่ เฮ้ย เอาใหม่ครับเอาใหม่ ยากตรงไหนไม่มีหรอก หดหูเลย ไปครับ นี่คือยังไม่ผ่านด่าน5เลยเนี่ย มันจะยากไปไหนเนี่ย คุณพี่แมวครับ อ่อนมือให้ผมสักนิดนึงได้ไหมครับ แหม หน้าตาก็น่ารักอย่ามาทำร้ายเราเลย เราแค่ เผลอไปหน่อย อันน่ะ กระโดด เปลี่ยน เดี๋ยว อยู่หลังสุดก่อน ลง เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ไปเกือบไม่ทัน โย โบ โบ ไป โบ โบ ลงสวย ไป ลงสวยเย็ดเค ผ่านละ เอาอะไรทีนี้กระโดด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  รอจังหวะครับรอจังหวะ จังหวะนี้โอ้โหใช้ได้ ไปครับไปครับ สเต็ปกำลังมาครับ ฟอร์มกำลังดีเลย กระโดด ล่วงกูล่วงเรียบร้อย กูไม่น่าโม้เลย ไปครับ มันได้เย็ดเค ได้ก็บ้าแล้ว เอา <laughs> ตายแบบรัวๆเฮ้ยอย่าเพิ่งตายตรงนี้สิ checkpoint สุดท้ายแล้วเนี่ย มันต้องมาแล้วมันต้องมาแล้วนีฟมันต้องมาแล้ว อ๋อกระโดด เปลี่ยน โอเค กระโดดกระโดดเมื่อกี้ ทางออกอยู่ข้างหน้าครับ อันน่ะ ไป ขึ้นโอเค โอเค โอเค อย่าเฮ้ยอู้หูรอดได้ไงวะ <laughs> เอ้ยผ่านด่าน5แล้วโว้ย เย็ดแมวหรือแบทแมนวะเนี่ย โคตรเท่ มันคือตัวอะไรเดคิวล่าเหรอ โอ้โหโคตรเท่เลย ช่างมันครับเราผ่านแล้ว finally ด่าน6ครับแหม ต่อเนื่องกันเลยจริง ไปครับนอสเต็ปเริ่มมาต้องรีบครับ มันคือวิถี หรือวิถีอะไรวะวิถีแห่งความเซียนแล้วกัน ไม่เฟี้ยวละเอาไฟมาไฟมาเหมือนเพลงมา กระโดดกระโดดกระโดดความโอ้โหโคตรเทพจังหวะนี้ จังหวะนี้มันเพลงมันได้ นี่ไงเพลงมันได้ <laughs> กระโดดด้วยไป ไปครับ เพลงจบแล้วเราก็ <laughs> มึงจะลงมาทำไมเนี่ย ใครให้มึงลงมาฮึ เอาหวานไม่ไปชาย โอเคกระโดดลง โอ้โหกูโดนอีกแล้ว ไม่น่ารีบเลยนะครับแหม ยืนตรงเนี้ยอ่ะ ไป ไปไป ต้องโดดลงไปเหยียบกับดักครับ กระโดดกระโดดหน่อ เอาขวานไปฟาดนู้นแล้วกัน ขวานไปฟาดนู้น ไม่ได้ดูทางข้างหน้าเลย โอเคโอเค แม่ โอเค โอเค เดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อนใจเย็นๆ นี่ไงกลับมาก่อน โอเคโอเค ไปได้ไปได้ ไปได้ไหม ไปได้ไปได้ไปได้ไหมมันได้แล้ว ขอดูก่อนนะครับ แม่ไปไงดีวะเนี่ย ไปครึ่งหนึ่งก่อน หรือเปล่าไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยไปยังไงวะ โอ้ยไปไม่ได้ โอเคเอาใหม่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  ไปดูเชิงกันใหม่ครับแหม่ ไปได้หน่อยเถอะ แหมตัวเรานี่มันก็สูงเหลือเกินสูงไปรับไอ้ กงจักรเงี้ย โอเค โอเค โอ้โห easy แหม มองดีๆมันก็ easy เหมือนกันนะ แมวคุณหนูเลยนะครับตอนนี้ ไปครับด่านต่อไปครับไม่ต้องซื้อชุดอะไรมากเพราะเรามีชุดเทพแล้ว ไป เพลงมาเพลงมันมา ไป เพลงมันได้ครับเพลงมันได้ นี่ไงเพลงมันได้เพลงมันได้ ไปครับ รอไปครับวิ่งแล้ว กระโดดกระโดดลงนอโคตรสเต็ป ไปครับ ตรงนี้ยืนได้ครับ ยืนได้ก็บ้าแล้วกระโดดเอ้า ไม่กระโดดวะ โอเค ต้องเอ้า ทำไมมันเดินถอยไม่ได้วะ เอาใหม่ครับเอาใหม่ แม่หัวร้อนจริง เกมนี้แม่ง ที่ยีโดดไกลเลยนะเอ้าเนี่ยโดดไกลเยอะ ไปครับไปครับ ออนเนาะ ยืนรอครึ่งหนึ่งครับโบ๊ะ เรียบร้อยโบ๊ะตายเลย เอาใหม่นะครับ ต้องขออภัยด้วยครับมี ไม่รู้ part ที่แล้วมีเมาส์มาด้วยไหม เพิ่งเอาเมาส์ออกเพิ่งสังเกตเห็น กระโดด กระโดดกระโดดกระโดด นอ ไปไป easy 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 ล่วงไปก่อนหนึ่งรอบ โอเค โอเค โอ้อีกแล้ว โอ้โห step นี้มันได้จริง ต้องลงไปอยู่ข้างล่างครับ น่า step เขามา เดี๋ยวจะโอ้โหเสี่ยวข้างหลังจริง โอ้ไกลเลยโอ้ ล่วงแล้ว ไปครับ ชิวๆไปครับ เกมนี้เขาทำให้ระดับ ทำให้เราสนุก ทำให้เราสนุก เช็คพออยู่ข้างล่างกูอยากจะบินไปจริงๆเลย <laughs> โอ้ โดดไม่ขึ้น โอ้ย ขวานไม่ลงไปอีก เอาโดดเลยเรียบร้อย ง่ายครับ เกมนี้ง่าย เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยที่จะมาเล่นเกมนี้นะครับ โอ้โห แตะ 18 บวกไปหน่อย <laughs> เห็นเลือดเนี้ย <laughs> ตายไปกี่รอบแล้วเนี่ย เป็นเรื่องธรรมดาครับของเกมนี้ เราต้องไปเรื่อยๆครับ อย่ายืนนิ่งตรงนั้น ไม่ดี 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 ล่วงเฉย ไปแล้ว อ๋อ สเต็ปมา สเต็ปเข้ามา เด้ง โอเคลง ขึ้น เด้ง ไป กระโดด โอ้โห ใช้ได้ ไป ขออีก ขออีก ตรงนี้ขออีก ขอสักที ขออีกสักที ลงไป โอ้โห โคตรสเต็ป อันน่ะ อันน่ะ ยังไงวะเนี่ย จะยังไง ยังไง อ๋อ เชียว เหมือนเดิมครับ เหมือนข้างบนแน่ๆ ไม่ใช่แน่ รอวิ่งไปก่อน รอวิ่งไปก่อน ไป โอเคลง ขึ้น โอ้ใช้ได้ เอาละครับ ตรงนี้ ไปครับ โอ้ยเค ต้องโดดรัวๆแน่ๆ ตรงนี้ จะ มือมันลื่นอ่ะ <laughs> ใจเย็นครับ ใจเย็น ไปครับ ไปครับ จังหวะมันได้ จังหวะมันได้แล้ว กระโดด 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 เบรก <laughs> กูเห็นแล้วอะ ไป กระโดด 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 เบรก โอ้ไม่ มันต้องขึ้นไปเกาะข้างบนใช่ไหม ไป โอ้ไปซะไกลเลย กระโดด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  เสียตังค์แล้ว รอบนี้ขอเสียตังค์ เอาใหม่ครับมันคาใจครับ มันคาใจจริงๆเลยเย็ดแค่โอ้โหตายอีกแล้วไปไป มันต้องยืนอย่างนี้จริงเว้ย จะไปยังไงวะ เดี๋ยวดูทางก่อน ต้องห้ามกดวิ่งนะครับ กดวิ่งนี่มีตายกระโดด ไปไป โอ้ใครไม่ทำด่านเย็ดเข้ ไปกระโดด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  ช้าไปไหนวะไป ถึงยังไว easy ครับ easy กระโดดไปนี่ไงกระโดด เพลงมันบิ้วเหลือเกินเพลงมึงจะบิ้วไปไหน โอ้โห มันได้ลมครับมันได้ลม โอ้ย ไปครับไปครับ โอ้ยยัดเข้ทำไมแม่งโดดไม่ขึ้นวะ ช้าช้าไปช้าไป ไปครับไปครับ ทำไมมันไม่โดนระเบิดวะ ไปครับ ไปครับ ไปครับโอ้โห <laughs> กูผ่านแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า กว่าจะผ่าน เอาเป็นว่าเราก็จบที่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วมาต่อกัน part หน้าหรือว่าตอนหน้าหรือตอนไหนที่แบบอยากเล่นหรือหัวร้อนกำลังได้ที่เราไปต่อ 7-10 กันเลยแล้วกัน หน้ารอบหน้า 7-10 ไม่รู้ว่าจะไปถึงเปล่าแต่รอบนี้ success ครับ 4-7 แน่นอนจริงๆ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head. All the things you said, all the things you said.